คนมาหลายหลายได้เพี้ยน
เออ โอ้ตื่นเต้นว่ะ
สวัสดีครับโอ้ยระวังระวังครับระวังครับ เชิญเชิญข้างในครับป้า
สวัสดีครับโอ้ยเกือบปากคาบขี้ดินเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ท่านประธาน
เชิญเชิญเชิญนั่งครับท่านประธานป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยเอา พ่อเอาเขาอีเลีย คนมาหลายขนาดนี้เบิ่งบ่ออกเลยว่าผู้ใดเฮ็ดอาชีพอีหยังเนี่ย
เฮาหูจักสุคน
อีหลีบ่นี่
อีหลี
เก่งเกินไปแล้วไปเลยครับเชิญข้างในเลยครับ
อืม เชิญเชิญนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญข้างในเลยครับ
สวัสดีครับ
เออยังไอเสือฟ้าเลยล่ะเฮ็ดอีหยัง
ไล่เดือประจำหมู่บ้านไปสงสัยได้หาดาวเบิร์ดสุคนเพิ่นจะมาฟังเรื่องประกันภัยอุบัติเหตุคือโตวันละ
โอ
อื้
เออสุดยอดเบิ่งช่วงเราเป็นคนขับรถเร็วอยู่
ม
<laughs> ไอ้แล้วแล้วป้าที่นั่งวิวแชร์อยู่นั่นนะ
โอ้ยอันนั้นป้าเป็นที่ฮักของหมู่บ้านเฮาเลยนั่นเพิ่นสิมาฟังเรื่องของสิไปเฮ็ดอยู่บ้านนะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กงานที่เพชรอยู่บ้านน่ะ
เออ อืม
โอเคปะ
โอเคสวัสดีครับผมโอ้ยจะเป็นสัมมาคาราเต้
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ คารวะ
<laughs> เออ
อารมณ์ดีนะมื้อนี้นะ
ดีดีเฮ้ยแล้วน้องแล้วน้องสุดแดงนั่นล่ะโอ้
เฮ้ย
ย
น้องแอปเปิลสาวเสริมสวยประจำหมู่บ้านนี่นั่นเพิ่นสิมาฟังเรื่องอันขอเงินกู้ไปขยายห้างน่ะนะ
เออ โอ้เออดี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 
งามบ่
งามเออเออแต่ว่า
ไผ
ไอ้เสือดำนะ
เออ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ
เสื้อดำไหนเสื้อดำนั่น้บ่
เออเสือดำนั่นนะเห็นยัง
โอ้ย
ประธานจะมากู้สักสามหมื่น
มีจากสองร้อยกันบอตอนเนี้ย
คนมาอะไรดิไปวะ
น่าจะครบแล้วเอาเลยเพื่อน
รู้รู้รู้ไม่ไม่
ทางไป
คุณเบื่อไหมครับกับความจนที่
เอ้ยเสียงเป็นอีหยัง เสียงเป็นอีหยัง
เพิ่มความน่าสนใจดิ
โอ้ยเบาปกติ
ปกติเลยเหรอ
เออปกติ
<laughs> ก็ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุภูสุคนนะครับเด้อ <laughs> ซึ่งได้มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมประชุมกันในมื้อนี้นะครับเนาะ <laughs> เอ่อลำดับต่อไปครับเดี๋ยวขอเชิญพบกับบุคคลที่หาโตจับยากที่สุดในหมู่บ้านครับ เป็นบุคคลที่บ่เคยยอมแพ้กับอุปสรรคอีหยังใดๆทั้งสิ้นครับบ่เคยยอมแพ้กับปัญหาอีหยังที่เขามาทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เขาผู้นี้ครับเคยฆ่าหมีด้วยมือเปล่ามาแล้วครับ
เออบ่เคย
โอเค
เออบ่เคย โอ้ยอย่าเวอร์อะไรเพื่อนเออต่อต่อ
ฮะอ่ะ ผู้ชายผู้นี้ครับ จากคนธรรมดาครับกลายเป็นประธานวิสาหกิจตาตาพักผ้ารวยครับ เขาเปลี่ยนชีวิตได้จังไดเดี๋ยวมื้อนี้เขาจะมาฟังกันนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนชีวิตด้วยโศกซอยแน่นอนครับแต่เขาเปลี่ยนชีวิตด้วยระบบอินดี้รีจิตครับเป็นระบบสำหรับแรงงานอิสระอย่างพวกเขาครับ และเขาคนนี้ครับ
โอ้ย จะจะเกินยังโดนแต่เพื่อนเอาเลย
โอ้ เอาเลย
เออประกาศเลย
ท่านกาขอเสียงปรบมือดังๆครับให้ตาตาพักผ้ารวยครับ ทำไมวะ
เลยครับบ่ ครับผมตาต้าครับ โอ้ยจักสิว่าหยังครับ เขินครับ
เขิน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 
จักสิว่าหยังครับ เพื่อนเอกผมเว้าไปเบิดแหละครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีครับ ชีวิตผมเมื่อก่อนนั่น เป็นดังสายมือนี่เลยครับ อาชีพที่ผมเฮ็ดนั่นคืออาชีพอิสระ อาชีพอิสระรายได้ไม่แน่นอน และที่สำคัญงานของผมคือการขับรถไปที่นั่นที่นี่ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ที่สำคัญเลยบ่มีหลักประกันทางสังคมครับพี่น้อง แถมชีวิตของผมนั่นยังเข้าบ่ถึงสิทธิในการเฮ็ดอีหยังต่างๆที่อาชีพอื่นควรจะมีอย่างเช่นอาชีพประจำต่างๆด้วยอาชีพของผมการศึกษา
แม่นครับ
มันเฮ็ดให้ผมขาดทักษะหลายๆอย่างที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม วันนี้ครับ ปัจจุบันนี้เวลานี้ครับพี่น้อง ชีวิตของผมบ่ได้เป็นแบบนี้แล้วครับ ชีวิตของผม เป็นคือจังฟังนี่เลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ผมรู้จักกับระบบ Indie Regis ทำให้ผมรายได้มั่นคงขึ้น รายได้ได้รับรายรายได้ รายได้มั่นคงขึ้น แถมยังได้รับการคุ้มครองเข้าถึงสิทธิมีหลักประกันทางสังคม เวลาว่างผมก็สิได้ใส่พัฒนาทักษะในด้านต่างๆของผมอีกครับ ส่งเสียงปรบมือให้นะครับผม วันนี้พี่น้องครับ ทุกท่านจะได้ลงทะเบียน ระบบ Indie Regis ครับ นี่แหละครับประสบการณ์ในอาชีพแรงงานอิสระของผมจากแรงงานอินดี้ที่มีหมู่ดีๆเป็นคนอินดี้คือกัน พัฒนาเจ้าของจากการใช้งานในระบบแรงงานอิสระ Indie Regis ที่ซอยให้ผมมีหลักประกันมีความคุ้มครองคืออาชีพอื่นๆมีเงินทุนขยายกิจการ มีการพัฒนาทักษะซอยให้ผมเก่งขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นคือกันครับ มื้อนี้ผมมีกลุ่มแรงงานอิสระของผมเองและพร้อมที่จะส่งต่อความรู้ดีๆแบบนี้ให้หมู่พี่น้องชาวแรงงานอินดี้ให้มีชีวิตอินดี้ที่ดีขึ้นคือกับผมและกับชาวแก๊งให้ได้เลยครับ
เตรียมพบกับระบบให้บริการแรงงานอิสระ อินดี้รีจิส เร็วๆนี้ โดยสำนักงานนโยบายแรงงานนอกระบบ กระทรวงแรงงาน